สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกานะครับ วันนี้ก็จะมากับสีสัน สดใสแสบตานิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้มีความร้อนแรงของนาฬิกาพิเศษจากไซโก้ที่จะ นำมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ ก็รอกันมา เกือบ 2 ปีเลยนะครับสำหรับนาฬิกาไซโก้รุ่นนี้นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นก็คือ Seiko 5 Sport Brian May Limited Edition นะครับ รหัสรุ่นก็คือ SRPH80K1 นะครับ ซึ่ง ไซโก้นะครับคอลเลคชันพิเศษนี้ เป็น คอลเลคชันพิเศษสำหรับแฟนๆ Seiko 5 Sport รุ่น Limited นะครับ แล้วก็แฟนๆของวง Queen นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Brian Harold May นะครับ นักกีตาร์ระดับโลกของวงร็อกชื่อดัง Queen นะครับ นำมาเป็นรุ่นพิเศษ ซึ่งโปรเจกต์นี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก กีตาร์รุ่นพิเศษที่ Brian May และคุณพ่อนะครับได้ร่วมกันพัฒนาและสร้างขึ้นมาเองตั้งแต่ทศวรรษที่ 1960 และใช้มาตลอดในการทำอัลบั้มของวง Queen ซึ่งกีตาร์ ตัวนี้นะครับจะเรียกชื่อว่า The Red Special นะครับ นาฬิการุ่นนี้จึงมีการนำ The Red Special นะครับมาดีไซน์เป็น รูปทรงหน้าปัดนาฬิกานะครับ เห็นความโค้งเว้าของ เส้นสายบนหน้าปัดนะครับ นี่คือรูปทรงของ เจ้า The Red Special นะครับ แล้วก็ ตัวเรือนของนาฬิกาจะเป็นตัวเรือนสีทองเนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก อัลบั้ม Gold Series นะครับของ Brian May นะครับ สำหรับ Limited เรือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Limited Gen 2 ของ Brian May นะครับ ตัว Limited Gen แรกจะเป็นตัวเรือน Stainless Steel หน้าปัดของรุ่นนี้ จะมีลวดลายนะครับ คล้ายๆกับลวดลายบนแผ่น เป็นลายไม้นะครับบนกีตาร์นะครับปรากฏให้เห็นบนหน้าปัดนาฬิกาด้วยก็ถือว่าเป็นงานดีไซน์ก็ที่มีความละเอียดสูงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ขอบ bezel นะครับก็ยังดีไซน์นะครับเป็น คล้ายๆกับร่องแผ่นเสียงนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตจะมีความละเอียดเป็นเส้นๆนะครับ สวยงาม ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนสีทองนะครับ ทั้งเรือน ด้วยคอนเซปต์ที่เป็นทองแล้วก็เป็นสีแดงแล้วก็สีดำเลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้มีสีสันที่ตัดกันได้โดดเด่นสะดุดตามากๆนะครับโดยเฉพาะหน้าปัดพื้นหน้าปัดสีแดง นาฬิกา มาในโมเดลของ Seiko 5 ใหม่นะครับ ซึ่งโมเดลนี้จะมีไซส์ขนาดตัวเรือนอยู่ที่ 42.5 มิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ 13.4 มิลลิเมตรนะครับ ภายในก็จะบรรจุกลไก CR36 24 Jewel นะครับ แสดงเวลาแบบ 3 เข็ม แล้วก็แสดงวันที่และสัปดาห์ณตำแหน่ง 3 นาฬิกานะครับ กลไกก็สามารถขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับ แล้วก็สามารถแฮกเข็มวิได้เมื่อเราดึงเม็ดนะครับ แบบนี้นะครับผม นาฬิกาก็จะมาพร้อมประกบกับสายผ้านะครับ สายผ้าลวดลาย จะคล้ายๆกับ ดีไซน์มาให้คล้ายกับสายของกีตาร์นะครับ สายของรุ่นนี้ นะครับ ภาพรวม ก็ถือว่า เหมาะสมกับตัวนาฬิกาเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสายผ้าก็จะเป็นสายโทนสีดำทองด้วยนะครับ แล้วก็ ห่วงก็จะเป็นโลหะนะครับ สีทองพร้อม ปั๊มโลโก้ไซโก้นะครับ ถือว่ามีความละเอียดละออในการออกแบบของทีมออกแบบเป็นอย่างมากนะครับ มาดูด้านหลังนาฬิกานะครับ แล้วก็ถอดสายนาโต้ออกได้อย่างนี้นะครับผม นี่ครับ สายถอดง่ายครับ สายนาโต้ ด้านหลังของนาฬิกาก็จะเป็น ฝาหลังเปลือยนะครับ เป็นกระจกสีแดง พร้อมกับ ลายเซ็นของ Brian May นะครับ ที่ฝาหลังแล้วก็ประกบคำว่า Limited Edition นะครับ ฝาหลังด้านล่างก็จะสลักหมายเลข Limited Edition นะครับ หมายเลขประจำเรือนนะครับ รุ่นนี้จะผลิตอยู่ที่ 12,500 เรือนทั่วโลกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะนำเข้าประเทศไทยเพียง 700 เรือนเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลย ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ควรค่าแก่การสะสมมากๆรุ่นนี้ นาฬิกาก็กันน้ำลึก 100 เมตรนะครับ ฝาหลังสีแดงโดดเด่นดีนะครับ ตัวเรือนสีทอง ด้วยความที่นาฬิกานะครับ มีเขาเรียกว่าคอนเซปต์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีการออกแบบที่ประณีตบรรจงทำให้รุ่นนี้น่าสะสมเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทาบข้อมือดูนะครับจะลองใส่สายนิดหนึ่ง เป็นนาฬิกาที่มีสีสันและความสวยงามโดดเด่นอย่างมากเลยนะครับ ขึ้นข้อแล้วสวยงามจริงๆนะครับ นาฬิการุ่นนี้ แอดมินให้คะแนน ความสวยงามแล้วก็ดีไซน์รุ่นนี้ให้ 10 เต็ม 10 เลยนะครับ ถือว่าประทับใจแอดมินมากๆนะครับผม สวยงามจริงๆครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ราคาป้ายของรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ อาจจะมีส่วนลดนิดหน่อยนะครับ ลองทักทายมายังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับผม สินค้าเข้ามาไม่เยอะนะครับ นาฬิกาก็จะมาพร้อมกับกล่องพิเศษของรุ่นนี้นะครับ ความพิเศษของกล่องรุ่นนี้ก็คือ จะดีไซน์นะครับ เป็นคอนเซปต์ เหมือนกับกล่องของกีตาร์กล่องเก็บกีตาร์ของที่นักดนตรีเขาใช้กันนะครับเนี่ยดีไซน์ เป็นกล่องหนังนะครับ แล้วก็ยิงหมุดอย่างนี้ ถือว่าเป็นความใส่ใจของทีมออกแบบนะครับ เพื่อให้รุ่นนี้ ส่งคุณค่าและน่าเก็บสะสม ในกล่องก็จะมีลายเซ็น Brian May นะครับ พร้อมคำว่า Limited Edition แล้วก็จะมีเหรียญเล็กๆเหรียญนี้นะครับ แถมมาด้วย เหรียญนี้นะครับจะมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีรูป Brian May นะครับผม แล้วก็ปี นี้นะครับ ตัวเลขของปีนี้คือ 2022 นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Seiko Red Special นะครับผม เป็น Brian May Official นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปกีตาร์ Brian May นะครับ Time Piece นะครับ เหรียญนี้นะครับ เขา เรียกว่าเป็นเหรียญ Lucky Sixpence นะครับ ซึ่ง เหรียญแบบนี้ ใน การเล่นคอนเสิร์ตของ Brian May นะครับ จะใช้เหรียญ Lucky Sixpence ตัวนี้ใช้แทนปิกกีตาร์นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Brian May นะครับ ทางไซโก้ก็เลยนำเอกลักษณ์นี้มาเป็น ของแถม อย่างหนึ่งในกล่อง ของนาฬิกา SRPH80K1 เรือนนี้ด้วยนะครับผม นี่ครับนาฬิกาก็จะมากับกล่องกำมะหยี่แบบนี้ครบชุดกล่องใบนะครับ พร้อมใบรับประกันของบริษัทไซโก้ประเทศไทยจำกัด 1 ปี แล้วก็คู่มือการใช้นะครับ ถ้าไปลงทะเบียนใน e-warranty ก็จะได้เพิ่มอีก 2 ปีเป็นรับประกันทั้งหมด 3 ปีไปเลยนะครับผม นาฬิการุ่นนี้ก็จะ มีความแตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวเอารุ่นแรกมาเทียบให้ดู นี่ครับนี่คือโฉมรุ่นแรก โฉมรุ่นแรกนี่จะเป็นสีเงินนะครับ เป็นสีเงินแล้วก็ แบบสีเงินสแตนเลสนะครับ รายละเอียดอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับรุ่นแรก แต่รุ่นแรกนี้ก็ สายก็จะเป็นสายเรียบๆนะครับ รุ่นแรกนี้ก็หมดอย่างรวดเร็วในท้องตลาดนะครับ ทางร้านก็เหลือ ในสต็อกไว้ไม่กี่เรือนนะครับ กะเอาไว้ว่าจะเอามาสำหรับนักสะสมที่ ต้องการเก็บพร้อมกับ Gen 2 นะครับผม เป็นคู่กันเงินทองเลยสวยงามมากๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจ Gen 1 ก็ลองติดต่อรีบติดต่อเข้ามานะครับ ทางร้านตลาดนาฬิกานะครับ เพราะว่า เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เราเก็บไว้โดยเฉพาะไม่ได้นำมาออกมานำจำหน่ายเลยนะครับผม ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ ราคาก็ค่อยคุยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ หากต้องการชมนาฬิการุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel นะครับผม ในคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ